สวัสดีค่ะ พบกับคนสวยปลูกข่าเงินล้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นคลิปที่เราปลูกข่า วันนี้ปลูกข่าวันแรกนะคะ จะลง 1,300 กอ ก็ประมาณเกือบ1 ไร่ วันนี้ก็มีทีมงานจากบริษัททำแผ่นฝ้า มาช่วยกันปลูก
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยังปักไม่ได้เลยดินแข็ง
ฮัลโหล น้องใหม่ ดูหน่อยจ้า
ฮัลโหล
เออ
พอยัง เอาอีกไหม
มันก็จะประมาณนี้นะคะ ปลูกเป็นแบบว่าเป็นในแปลง มันก็จะดินนุ่มๆ แล้วหลังจากนี้ก็จะปล่อยให้น้ำเขาแห้งของเขาไปเอง แล้วหลังจากพอน้ำแห้งนะคะ แล้วเราพอดินมันเราเริ่มเหยียบดินโดยที่แบบว่าไม่ยุบไม่ตัวแล้วก็เราก็จะเริ่มเอาฟางข้าวคลุมหน้าดินเพื่อกันหญ้าขึ้น
ดินแข็ง
ระหว่างแปลงเราก็จะเป็นเมตรคูณเมตรนะคะ ที่เรา ระหว่างต้นระหว่างกอ มันจะเมตรคูณเมตร เอาไว้เผื่อกอข่าขยายจนช่วงแรก ๆ นี่ก็จะมีเอ็นบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็ปรับ เพราะว่ามันก็ยังดินมันยังเละอยู่ เดี๋ยวประมาณอีกสัก2 วันต้นก็จะตั้งตรงๆ แล้วก็จะสวย เพราะในระหว่างที่เราปลูกเสร็จนี่เราก็ปล่อยมันเลย อย่างน้ำอย่างอะไรนี่ก็ปล่อยมันขังไว้ก็ไม่เป็นไร รอให้เขาแห้งของเขาไปเอง หลังจากนี้อีกประมาณสักครึ่งเดือนนึงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนไหนอยากจะมาดูงาน อยากจะมาชม อยากจะมาเซลฟี่สวนข่าของเรานะคะ ก็เชิญมาดูงานมาชมสวนของเราได้ สวนของเราตั้งอยู่ที่หมู่ 17 นะคะตำบลหนองพระอำเภอวังไสภูนจังหวัดพิจิตร ตามหาสวนข่าของเราได้ใน YouTube นะคะ พิมพ์คำว่า คนสวยปลูกข่าเงินล้านก็จะเห็นทันทีอะค่ะ ติดต่อกันมาได้ทาง ในข้อความทาง YouTube ก็ได้ค่ะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็จะมาชมมาถามกันได้ที่สวนข่านะคะ คลิปของวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ถ้าเกิดมีใครสนใจก็ถามทางส่วนตัวได้ค่ะ ให้คำปรึกษา คลิปวันนี้ก็คนสวยปลูกข่าเงินล้านก็จบไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบกับคลิปหน้าถัดไป คนสวยปลูกข่าเงินล้านก็จะนำคลิปมานำเสนอเรื่อยๆอะค่ะ วันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ